สวัสดีค่ะ แม่น้องจะมาสาธิตการปั๊มร้อนให้ดูนะคะ มันก็ไม่ยากไม่ง่ายก็มีเทคนิคนิดเดียวก็คือหาจุดความร้อนที่พอดีปั๊มลงไปนะคะ เค้กของเราจะตัดก่อนหรือตัดที่หลังก็ได้นะคะ แต่เราก็จะทำแนวไว้ก่อน อันนี้แม่น้องจะเก็บไว้ตัดพรุ่งนี้นะคะ ก็เดี๋ยวทำแนวไว้ให้ดู แต่อยากจะปั๊มให้ดูคืนนี้เลยค่ะ พอดีแม่น้องมีช่องแบ่งบราวนี่อยู่ก็เลยเอามาใช้แบ่งนะคะ ใครจะตัดขนาดเท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับความสะดวกของตัวเองได้เลยนะคะ เราก็จะติดเตาก่อน ก็เปิดไฟไม่ต้องแรงมากค่ะ เราสามารถใช้เตาแก๊สบ้านได้เลยนะคะ แล้วแม่น้องมีทิชชู่เปียกไว้แผ่นหนึ่งเอาไว้สำหรับเวลาเราปั๊ม เวลาเราเผาแล้วมันร้อนเกินไปอะค่ะ นี่เห็นไหมคะ เลื่อนมาหน่อย นะคะ เราก็ เผาให้มัน ร้อนๆสักประมาณ1นาทีอะค่ะ เราไม่สามารถใช้มือรองได้นะคะ ก็ไม่นานเท่าไหร่อะ เราลองแตะเนี่ย มีเสียงแช่ๆแล้ว วิธีการใส่พิมพ์นี้แม่น้องทำให้ดูแล้วนะคะ ถึงแป๊บหนึ่งก็ได้ค่ะ ยังร้อนไม่ได้ คุณแม่คะน้าตัวเบี้ยวหรือเปล่าคะ ชอบตาเหล่อยู่เรื่อยเลย ถ้าเกิดสมมุติว่าเราเผาแล้วมันยังไม่ร้อนมากพอนะคะ เราก็ กดให้มันนาน แต่ถ้ามันร้อนมากอะ ร้อนมากเกินไปอะ มันจะมีข้อเสียมากกว่า เพราะว่าหน้ามันอาจจะลอกติดมาเลย ลองดูค่ะ ทำไม อ๋อ แม่น้องวางมือเอียงเอง นี่ คุณแม่คะน้า เราไม่ต้องเผาทุกครั้งก็ได้นะคะ อันตัวแรกเนี่ยเราลองไฟอะค่ะ แม่คะน้าตาโบอะ แม่น้องเอาไฟเท่าไหร่ ตึ๊บ นะคะ เราสามารถ เผา1ทีแล้วก็ทำได้หลายช่องค่ะ ถ้าเราอยากให้เข้มเรากดนานๆ ถ้าเราอยากให้อ่อนๆเราก็กดแป๊บเดียว ขึ้นอยู่กับความร้อนที่เราเผาด้วยนะคะ มันก็จะร้อนหน่อย น่ารักจุง คุณแม่คะน้า ตัวแรกก็จะวางแป๊บเดียวนะคะ ตัวต่อไปก็วางนานขึ้นนิดนึง เรารีบ เดี๋ยวปิด เสร็จแล้ว ทุกครั้งที่ใช้เตาแก๊สพวกนี้นะคะ เราต้อง ปลดล็อกแก๊สมันด้วยนะคะ เดี๋ยวมันจะ ไม่ปลอดภัย อันนี้เสร็จแล้วนะคะ ตาปั๊มคุณแม่คะน้าของเรา ไม่ยากเลยค่ะ แล้วเราก็นำเค้กไปตัดได้เลย น่ารักจุง แค่นี้เองง่ายๆ เราก็มีเค้กที่เป็นแบรนด์ของเราเองนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คุนหมิงด้วยนะคะ เราจะได้มีคลิปต่อไปทำมาให้ดูกันอีก ใครอยากได้คลิปแบบไหน หรือมีคำถามข้องใจอะไรสามารถสอบถามมาได้เลยค่ะ เดี๋ยวแม่น้องจะพยายามทำคลิปให้ดูนะคะ คุณแม่คะน้าไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ